วันนี้ผมจะพาไปดูการโม่ถั่วเขียว จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชม YouTube ที่เคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมหลุยพาลุยก็จะพาทุกๆท่านไปดูการกระเทาะเปลือกถั่วเขียว หรือในที่ภาษาบ้านผมเขาเรียกกันว่าการโม่ถั่วนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดไม่เคยเห็นก็จะได้มาดูนะครับว่ากว่าจะเป็นถั่วเขียวเป็นเม็ดๆที่เราเอามาทำขนมกันเนี่ยมันต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอมาพูดถึงถั่วเขียวก่อนนะครับว่าถั่วเขียวเนี่ยครับเป็นพืชอายุสั้นที่มีโปรตีนสูงชนิดหนึ่งเลยนะครับที่ใช้น้ำน้อยนะครับนิยมนำมาปลูกทดแทนนาปังเหมาะจะปลูกในช่วงปลายหน้าฝนหรือในฤดูแล้งนะครับ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ ข้อสังเกตง่ายๆอีกอย่างว่าถั่วเขียวแก่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็คือฝักถั่วจะมีสีดำนะครับแสดงว่าพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าฝักมันดำเนี่ยแสดงว่ามันพร้อมที่จะให้เราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ วิธีการคือเราก็ไปเกี่ยวมันทิ้งไว้นะครับเกี่ยวเสร็จก็วางตากแดดทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับผม พอมันแห้งดีแล้วเราก็ เอากองไว้เป็นกองกองเล็กๆนะครับแล้วก็มัดไว้นะครับแล้วก็ทิ้งอีกสักวันสองวันนะครับให้มัน แห้งดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เราก็นัดรถโม่มาครับพอนัดรถโม่มาปุ๊บเราก็ไปเก็บรวบรวมที่เรามัดไว้เป็นกองเล็กๆมากองไว้ที่เดียวเป็นกองใหญ่ๆเพื่อที่จะสะดวกในการโม่ครับ โอเคครับรถโม่มาแล้วนะครับ รถโม่มาแล้วก็มาเริ่มโม่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เราก็เอาถั่วที่เรามัดไว้เป็นมัดใหญ่ๆครับ วางไว้ลงบนสายพานนะครับสายพานก็จะดึงมัดถั่วเข้าไปในโม่หรือเข้าไปกระเทาะเปลือกนะครับอันนี้ต้องช่วยยัดนิดนึงนะครับ แล้วถั่วเขียวเป็นเม็ดๆก็จะไหลออกมาทางนี้นะครับ เราก็เอาถังหรือปี๊บไปรองนะครับ เต็มปี๊บเราก็เอาไปใส่ในกระสอบนะครับ ระหว่างโม่ก็มีปัญหานิดนึงนะครับ พอดีน้องคนงานเขารีบนะครับเอามัดใหญ่เกินไปนะครับยัดเข้าไปก็ปรากฏว่าทำให้มันมันติดนะครับก็ต้องงัดกันอีกสักพักเลย เสื้อหม้อห้อมกางเกงยีนนี่ผมเองนะครับเข้าไปช่วยด้วยนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะมีฝุ่นผงจากการกระเทาะเปลือกถั่วเขียวนี่ครับโอ้โหค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยครับคะคุ้งกันไปเลยทีเดียว วิธีการของผมนี่ก็เป็นวิธีการแบบโบราณเนาะแต่ว่าในตอนนี้ในตอนสมัยนี้เนี่ยมันจะมีรถเกี่ยวอัตโนมัติมาให้บริการแล้วนะครับก็คือใช้รถเกี่ยวก็คือเราไม่ต้องเกี่ยวเป็นมัดๆนะครับ เราก็ปล่อยให้รถเขาเกี่ยวไปเลยเหมือนรถเกี่ยวข้าวครับแล้วเราก็เกี่ยวเสร็จมันก็จะเอาถั่วเขียวเนี่ยใส่ในกระสอบให้เราเสร็จสรรพเลยแต่พอดีว่าไอ้รถเกี่ยวเนี่ยแถวบ้านผมมันไม่มีนะครับผมก็เลยต้องใช้วิธีการโบราณไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็โม่เสร็จแล้วนะครับหมดแล้วนะครับวัตถุดิบเรานะครับก็เอาใส่กระสอบหมดละจากนี้ไปก็เอาใส่กระสอบแล้วก็ขนไปขายจบแล้วครับ ปีนี้ได้ได้ถั่วเขียวน้อยเกินคาดนะครับ น่าจะเกิดจากสภาวะอากาศที่มัน ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าปีนี้ก็ขาดทุนนิดๆนะครับแต่ไม่เป็นไรครับค่อยไปเอากับอย่างอื่นแทนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็กองเปลือกถั่วนี่ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับเอาไปปรับปรุงดินเอาไปคุมแปลงแทนฟางเพราะว่าผมไม่ได้ปลูกข้าวนะครับผมก็เลยไม่มีฟางนะครับ ก็เลยใช้เปลือกถั่วที่ได้จากการโม่นะครับไปคุมแปลงแทนนะครับหรือเอาไปผสมดินปลูกผักปลูกพริกนี่ดีที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ดูพริกผมสิครับสวยขนาดไหนนะครับผม สภาวะอากาศมันไม่ค่อยแน่นอนนะครับสภาวะราคาพืชผลก็ไม่แน่นอนนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับพี่น้อง บางปีก็ราคาสูงบางปีก็ราคาต่ำนะครับถ้าปลูกอย่างเดียวนี่แย่เลยนะครับ เรามาทำเกษตรแบบผสมผสานกันดีกว่านะครับ มาใช้วิถีชีวิตแบบเกษตรกรนะครับหลีกเลี่ยงเกษตรอุตสาหกรรมนะครับเบียดเบียนกันให้น้อยเบียดเบียนธรรมชาติให้น้อย อยู่ด้วยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับ กลมกลืนกับวิถีชีวิตธรรมชาตินะครับ ไม่ขัดแย้งไม่แข่งขันนะครับ กินอะไรก็ปลูกอันนั้น เหลือกินก็ขายเหลือใช้ก็เก็บเป็นทุนสำรองเพราะชีวิตมันไม่แน่นอนนะครับ วันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะอัปเดตสวนผสมห้าห้าห้าให้ชมกันนะครับ ว่าเปลี่ยนแปลงและคืบหน้าไป ขนาดไหนอย่างไรกันบ้างแล้วนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ถูกใจเม้นด่าได้ในคอมเมนต์ ช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย ด้วยรักจากผมหลุยพาลุยแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one.